ว่าด้วยเรื่องจริงเก่าไม่ดีไม่ควรพูด พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้กระสันรูปหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่า ดูกรภิกษุ ได้ยินว่าเธอกระสันจริงหรือ ภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า เพราะเหตุไรเธอจึงกระสัน กราบทูลว่า ข้าพระองค์เห็นหญิงงดงามคนหนึ่ง จึงกระสันเพราะอำนาจกิเลสพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสกับภิกษุนั้นว่า ดูกรภิกษุ ธรรมดามาตุคาม ใครๆก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ แม้เมื่อก่อน เขาวางยามประตูรักษาไว้ ยังไม่อาจรักษาไว้ได้ เธอจะต้องการมาตุคามไปทำอะไร แม้ได้แล้ว ก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ แล้วทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติในกำเนิดนกแขกเต้า ชื่อว่าราธะ นกแขกเต้านั้นมีน้องชื่อโปธปาฐะ พราหมณ์คนหนึ่ง จับนกแขกเต้าทั้งสองพี่น้องในขณะยังอ่อนอยู่ ไปให้แก่พราหมณ์คนหนึ่งในกรุงพาราณสี พราหมณ์เลี้ยงดูนกแขกเต้าไว้ในฐานะบุตร แต่นางพรามณีของพราหมณ์เป็นหญิงไม่รักษาเนื้อรักษาตัว เป็นคนทุศีล เมื่อพราหมณ์จะไปทำการค้า จึงเรียกลูกนกแขกเต้านั้นมาสั่งว่า แน่ลูกพ่อ พ่อจะไปทำการค้า เจ้าทั้งสองคอยดูการกระทำของแม่เจ้า ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน พึงสืบดูว่า มีชายอื่นไปมาหรือไม่ ครั้นมอบหมายนางพรามณีกับลูกนกแขกเต้าแล้วก็ไป นางพรามณี ตั้งแต่พราหมณ์ออกไปแล้ว ก็ประพฤติอนาจาร คนที่มามาไปไป ทั้งกลางวันกลางคืน ช่างมากมายเหลือเกิน นกโพธปาฐะเห็นดังนั้น จึงถามนกราทะว่า พราหมณ์ได้มอบพรามณีนี้แก่เราไว้แล้วจึงไป และนางพรามณีนี้ก็ทำการน่าอดสู เราจะว่าแกดีหรือ นกราทะตอบว่า อย่าว่าแกเลยน้อง นกโพธปาฐะไม่เชื่อฟังคำของนกราทะ จึงไปต่อว่านางพรามณีว่า แม่ เพราะอะไรแม่จึงทำการน่าอดสูอย่างนี้ นางพรามณีอยากจะฆ่านกโพธปาฐะนัก ทำเป็นรัก เรียกมาพูดว่านี่ลูก เจ้าก็เป็นลูกของแม่ ตั้งแต่นี้ไปแม่จักไม่ทำอีก มานี่ก่อนสิลูก พอนกโปธปาฐะมา ก็ตะคอกว่าเจ้าพูดกับเรา เจ้าไม่รู้ประมาณตน แล้วบิดคอเสียจนตายโยนลงไปในเตา พราหมณ์มาถึงพักผ่อนแล้ว เมื่อจะถามพระโพธิสัตว์ว่า แน่พ่อราธะ ลูกรัก พ่อกลับมาจากที่ค้างแรม กลับมาเดี๋ยวนี้เอง ไม่นานเท่าไรนัก แม่ของเจ้าไม่ไปคบหาบุรุษอื่นดอกหรือ พ่อไม่รู้เรื่องราวจะขอถามเจ้า ดูก่อนลูก แม่ของเจ้าไม่คบหาชายอื่นดอกหรือ นกราทะตอบว่า ข้าแต่พ่อ ธรรมดาบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่กล่าวคำจริง หรือไม่จริงที่ไม่ทำให้พ้นทุกข์ได้ ธรรมดาบัณฑิตไม่พูดวาจาที่ประกอบด้วยความจริง แต่ไม่ดี คืนพูดไปจะต้องนอนอยู่ ดุจนกแขกเต้า โปธปาฐะถูกเผา นอนจมอยู่ในเตาไฟฉะนั้น พระศาสดาทรงนำพระเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรมประชุมชาดก เมื่อจบสัจธรรม ภิกษุผู้กระสันตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นกแขกเต้าโปธปาฐะในครั้งนั้น ได้เป็นพระอานนท์ในครั้งนี้ แต่นกแขกเต้าราธะคือ เราตถาคตนี้แล